เอาละครับสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ เราอยู่กันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับบ้านของเชลซี มาชมเกมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์จะเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของ จิ้งจอกสยามกับเลสเตอร์ซิตี้ ต้องบอกว่าอย่างที่รู้กันแหละเชลซีก็ปัญหาในทีมเยอะเหลือเกินครับทั้งเรื่องการเล่นทั้งเรื่อง นักเตะบาดเจ็บนักเตะติดโทษแบนเดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้เนี่ย line up ที่ส่งสนามจะ มีใครบ้างนะครับผมอย่างที่รู้กันก็คูลิบารี่ใช่ไหมที่โดนติดโทษแบนไปกองเต้ก็ เจ็บยาวแล้วนะ
And number 19, Mason.
นี่ยูริเตอร์ละมอง มา line up จากเจ้าบ้านครับเชลซี 5-2-3 เมนดี้ผู้รักษาประตูครับลิสเจมส์เทโกซิลวาอัสปิลิเกตามาโคคูเรล่าเล่นเป็นเซนเตอร์นะแล้วก็เป็นชิลเวลเล่นแบ็คนะครับผมกองกลาง3ตัวก็ใช้เป็น2ตัวเป็นโลฟาชิกคู่กับโจจินโญ่แล้วก็หน้า3ตัวเป็นไคฮาเวิร์ดเมสันเมาส์แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับผม
Good game. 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 Thanks. Good game. Cheers.
เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ 4-2-3-1 กับแดนนี่วายผู้รักษาประตูคาสตันเย่แดนนี่อามาเต้ตอนนี่แวนแล้วก็เจมส์จัสตินครับ กลางรับ2ตัวใช้เป็นยูริเตอร์ละมองคู่กับ ทาง NDD ครับผมก็ตัวรุก3ตัวก็เจมส์เมดิสันเดวิลลี่ฮอลแล้วก็ฮาวิบานส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็น เจมี่วาร์ดี้นะครับผม
Thank you for attending Stamford Bridge. Enjoy the game.
เรียกว่าเป็น2ทีมที่ ฟอร์มยัง ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมานะฮะ เดี๋ยวดูว่า ใครจะ ประคองทีมได้ดีกว่ากัน เกมน่าเป็นฝั่งเลสเตอร์ได้เขี่ยเริ่มก่อนครับผมเกมเริ่ม ดิบูรี่ฮอล เดี๋ยวมองเข้าตรงกลาง วัดดี้ โดนแย่ ให้ได้เปรียบนะครับผม คืน วัดดี้ บานกระชาก มีซิลวาดักไว้ได้ครับผมบอลของเชลซี จะสวนเร็วก็ไม่แม่นติดเอ็นดีดี แล้วจะได้จังหวะซัดก่อนหรือเปล่าวาดี้ได้ยิงติดอาซูลิเวต้าแล้วจอร์ตินโยมาเคลียร์แล้วจะสวนเร็วเลยเชลซีฮาวเวตโดนเขียวหนึ่งกับกันยังให้เป็นลูกได้เปรียบนะครับฮาวเวต โรบัตชีกสเตอร์ลิง ทะลุช่องบอลถึงฮาวเวิร์ดเปิดมาตรงนี้ของเมสันเมาส์ 1-0 เลยอย่างรวดเร็วโอ้โหลูกนี้เรียกว่า ต่อกันจนได้ช่องครับแล้วลูกนี้ผมเป็นการเข้าทำที่ สวยงามของเชลซีเลยครับผมลูกนี้เป็นสุดท้ายเป็นเมสันเมาส์ที่เดี๋ยวต้องชมจังหวะของฮาแวร์ตที่ฉีกออกมาแล้วเปิดไปที่ตัวไกลจุดนัดพบของ เมสันเมาส์ครับผม 1-0 ที่ เชลซีขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับผม ประกบกัน ไม่ดีเองเลยครับทางเลสเตอร์
Goal for Chelsea, number 19, Mason Mount.
เคลียร์กันใหม่ ดิวเบอรี่ฮอติด จอร์จินโญ่ ขึ้นเป่าที่เซอร์ลิงหลุดเลยโอ้โหใช้ความเร็วแล้วตัวกับแดนนี่วาดโอ้โหรีบยิงไปนิดนึงแต่ก็ เซฟเลยครับเป็นเซฟของแดนนี่วาดนะครับผม เกือบจะ ได้ทิ้งห่างเป็น 2-0 ลูกนี้ยิงของสเตอร์ลิง กำลังจะเสียบเสาวาดปัดได้เสียเป็น corner ดู corner เล่นโดยเมสันเมาส์สั้นๆให้สเตอร์ลิงล็อก เปิดมาติดอามาเต้ จังหวะ2เชลซียังเก็บได้ครับผมเมาส์สเตอร์ลิงโดน เลาะก็เสียบอลครับให้เลสเตอร์ได้สวน เดเวอรี่ฮอเอ็นดีดีวางยาวเป้า ถึงแมดิสันโขนได้ก่อนแต่บอลมัน ไม่ได้ที่คิดเลยครับผมก็เสียบอลให้เชลซี ชูเวล จอร์จินโย เบิร์นถึงสเตอร์ลิง ชูเวล คืน ได้ช่องโลพัชชีกมาทางขวาฮาแวต ล็อกเข้าซ้ายของยังไม่ยิงให้โฉจะเป็นแล้วจังหวะ2โอ้โหบอล เด้งมาเข้าทางฮาแวตอีกโอ้โห 2-0 ครับที่ เชลซีหนีเอาไปนะครับผม เป็นใครฮาแวต ที่ตอนแรกเจตนาจะ ตัดให้ทางเซอร์ลิงที่เติมมาครับแล้วบอลมันเด้งมาเข้าทางพอดี ก็ซัดโล่งๆเลยลูกนี้ ไคฮาแวต 2-0 ที่เจ้าบ้าน ทำได้ดีครับจังหวะจากโคนจบสกอร์
Goal for Chelsea, number 29, Kai.
ดูว่าเลสเตอ ร์จะตั้งเกมได้เมื่อไหร่ ดิเบอรี่ฮอลโดน <laughs> ผู้เล่นเชลซีเยอะเลยครับผม เข้ากลาง ทำชิ่งบอล ยังทันบานกลับมาเอ็นดี ให้เตะบอลและลองกดติดบล็อกอาร์สดิเกตา จอร์จินโญ่ เชลซีจะได้สวนอีกสักลูกฮาแวร์ตปล่อยหลอก ให้ริเจมขึ้น ตรงกลาง ขึ้นมาฮาแวร์ต เบิ้ลมาอีกแล้วใครฮาแวร์ตลูกนี้หูเกือบจะ3ต้องดูว่าเป็นเซฟของวาดหรือว่า เป็นฮาแวร์ตที่กดออกไปเองเป็นเซฟของแดนนี่วาดครับผมบอลเกือบจะเสียบเสา แรกไปแล้ว ดีที่วาดก็ยังไม่ให้เป็น corner ของ เชลซีจะเล่นสั้นๆเหมือนเดิมสเตอร์ลิงย้อนคูเรล่าสเตอร์ลิงดึงหลบนิดนึงโดนสอนเสียบอลให้เลสเตอร์จะได้สวนครับเตเลมอง แมดดิสัน วาร์ดี้ให้ตามช่องมา ผู้เล่นน้อยครับทางเลสเตอร์ไม่ได้โถมในการ โต้กลับทำให้ เร่งได้ไม่มากเลยครับผมสุดท้าย ตั้งกันใหม่ อามาเต้มีช่องดิบลี่ฮอล โดนซิลวาสกัดที่บอลไม่ฟาวแล้วเจ็บ น่าจะลุกขึ้นมาได้ชิเวล เตอร์ลิงให้ เมา มีเตอร์ลิงขยับไม่ได้ให้ชิเวลไปเอง ขันตัดได้เตอร์ลิงโอ้เพื่อนเติมเป็นเบื่อจอร์จิโจนี่โอ้โห แดนนี่วาดโอ้โหต้องชม จังหวะ เซฟเลยครับผมเซฟสำคัญเลยโอ้โหนี่เตอร์ลิงให้มาแบบถวายพานแล้ว ไม่ต้องเจ้าจังหวะที่2เป็นล้ำหน้าของฮาวเวิร์ดครับที่สลับไปแล้วจังหวะที่จอร์จิโญ่ยิง ดิเบอรี่ฮอลเจ็บ จังหวะเมื่อกี้นะฮะ บอลยาวเลสเตอร์เก็บได้ ให้เมดิสัน วาร์ดี้ ไม่เพื่อนก็ไปเองแล้ววาร์ดี้ใช้ความเร็ว เจอคูคูเรล่าเปิด แล้วฉลับเป็น corner ของทางทีมเยือนเลสเตอร์เลยครับผม ในช่วงท้ายครึ่งแรก ดูเมนดี้ยังไม่ได้ออกแรงเลยนะในครึ่งแรกนี่ ดูว่าคอนเดอร์ของแมดิสันจะทำอันตรายได้สักเท่าไหร่เปิดมาติดบูเรร่าจังหวะ2เมาส์เคลียร์ บอลของเลสเตอร์ขึ้นใหม่ อีเวน เอ็นดีที่ บานให้ตรงกลางวาที่โดน อัสปิลิเกต้าประกบเร็วเลยครับผมแล้วเชลซีจะสวนเร็วก็ไม่แม่น เฮ้ยบานวาดี้ เอ็นดีที่ ตะละมอง ให้ช่องโอ้ไม่รู้กันแล้วครับเสียบอล เชลซี น่าจะคลองบอล กินเวลานะครับผม เบิ้ล แล้วหมดครึ่งแรกก็ เชลซีก็ออกนำได้สวยงามก็นำไปก่อน 2-0 นะครับต้องดูว่า ครึ่งหลังเนี่ยเลสเตอร์จะแก้เกมยังไงนะฮะแวตลูกนี้เด่นเด่นเหลือเกินนะครึ่งแรกยิงไป1ประตู แล้วก็เกือบอีก1นะ มาต่อกัน ครึ่งหลังครับต้องดูว่า ดิวเบอรี่ฮอลที่ครึ่งแรกมีการบาดเจ็บนี่ยังอยู่หรือเปล่าแต่น่าจะยังอยู่หรือเปล่าใช่ไหมยังอยู่ เป็นเชลซีได้เขี่ยมากเลยครับผมครึ่งหลังลิสเจม เล่นกับ โลฟาชีคครับผม โลฟาชีคยกมาเตอร์ลิงเก็บได้ แล้วมีขยับให้จังหวะ2มิสันเมา ชิเวลเบิ้ลมา เชลซีก็คลองบอลมั่นใจนะครับผม เตอร์ลิงตามช่องมาถึง โลฟัตชีกยังไม่ยิงให้ฮาวเวต พลิกมายังได้อยู่แล้วคืนสักไกลเลย ซิว่า คืนให้ฮาวเวต แล้ว เจอจัสติน ซิวาเข้ากลางโอ้โหแต่โดนเลสเตอร์ลุมกินโต๊ะครับอีแวน จะสวนฮาวิบาน เอ็นดีมาถึงเจมส์วัตดี้ ให้ เล็งไม่ได้แล้วโอ้โหไปกักกันเองครับเสียเป็นลูกทุ่ม
Substitution for Chelsea. Off the pitch.
เชลซีขยับก่อนเลยครับผมโลฟัสชิกออกแล้วส่ง
Loftus-Cheek. Replaced by
รอสบาร์คลีย์ลงมาเลยครับ
number 18, Ross Barkley.
ก็ตามตำแหน่งนะกองกลาง ตัวขับเคลื่อนเกมเหมือนกัน เจม อาซิเกต้าเบิ้ลยาวไม่แม่น เสร็จเลสเตอร์ครับบ้าน ตามช่องบอลวาร์ดี้แล้วเข้ากลางได้โคเจ้าวาสองเป็นเอ็นดีดีได้โคบอลมัน ไม่มีน้ำหนักแล้วครับผมย้อยๆเมนดี้ก็รับสบาย ให้สั้นๆมาชิเวล เข้ากลางไม่ถึงติดเอ็นดีดี ครับเลสเตอร์เริ่มจะคลองบอลได้มากขึ้นเรื่อยๆบาร์นส์ ดิเวอรี่ กับมาสเตอร์มอง ยืน ให้ ดิเวอรี่มาถึงวาร์ดี้ลูกนี้ได้ยิงเต็มๆครับด้วยซ้าย 2-1 ที่เลสเตอร์ไล่ขึ้นมาแล้วครับผม โอ้โหลูกนี้ ทำกัน สวยงามครับเข้าทำกันสวยงามจริงฮะ จากแต่ละมองที่ ยักแล้วดิวเลียนี่ จ่ายแบบ วาร์ดี้ไม่ต้องจับเลยฮะวิ่งมาซัดด้วยซ้ายลูกนี้เต็มๆเข้าเสาไกล ระยะนี้เมนดี้ก็หมดสิทธิ์เลยครับผม เสียมีวาร์ดี้ เป็น 2-1 ที่เลสเตอร์ตามขึ้นมาแล้วครับผม
Jamie Vardy.
เชลซีตั้งกันใหม่ เจนโยเปิด ยาวบอลไม่ถึงติดแมดิสัน แล้วเลสเตอร์จะสวนก็ไม่แม่น บัคลี่ จอร์จินโย ยังไม่เร่งครับเตอร์ลิง ซ้ายล็อกหลบได้ ลิเจมโหลิเจมเหมือนจะผิดเหลี่ยมเสียบอลให้ เลสเตอร์ครับผมเอ็นดี เตอร์ละมอง วางยาวเป้า มาติดชิเวล แล้วถึงมิสันเมาส์เชลซีจะได้สวนครับผมบัคลี่ ก็ยังไม่เร่งแล้วลิเตอร์ลิงพลิกได้ จอร์จินโย
Can Lucy Davis, that's Lucy Davis, please come to reception.
เซอร์ลิ งมีเพื่อนขยับ ไม่ได้ให้ล็อกมาให้จังหวะนี้ก็เพื่อนไม่ได้เปรียบครับเลสเตอร์ได้ จะได้สวนที่ คาซันเย่เข้ากลางวาร์ดี้ช่องนี้คูเรล่าอ่านไว้แล้ว เชลซี ตั้งกันใหม่ครับบัคลี่ เอาแบตให้ตามช่อง ขวามีลิเจมไม่ได้ โยกไปเองให้เตอร์ลิงมีพื้นที่ แล้วยิงด้วยโอ้โหชนบอลชนสามเหลี่ยมเกือบจะ 3-1 ครับผมยังเป็น 2-1 ที่ เกือบจะ เรียกว่าได้ลุ้นเลยของเชลซีมาเต้วางยาวติด จอร์จินโญ่ ฮาแวร์ต บอลเด้งยังได้อยู่ จอร์จินโญ่ให้ลาฮิมสเตอร์ลิงยิงโหเสาอีกแล้วคานทีเสาที โอ้โหเชลซีถ้าเลสเตอร์ได้ประตูนี่คือแบบเป็นอะไรที่ดวง แย่มาก เตอร์ลิงออกข้าง โอ้ฮาซันเย่ยังไม่หลงครับผมจะสวน เตอร์เลมอง ดิเบอรี่ตามช่องให้วัดดี้ซ้ายมีบาน เบิ้ล บานตรงกลางเดบลิโอ ให้มาเมดิสันโอ้โหทำชิ่งแต่ดิเบอรี่ฮอลไม่พร้อมเลยครับผมจะไม่เสียบอลให้เชลซี5 นาทีสุดท้ายก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บ เชลซีก็ ต้องเน้นคลองบอลเลยครับผม ดิเจม บัคลี่ วังยาวเป้าถึง ล้ำหน้าครับฮาแวร์ต น่าจะถลำไปก่อน นะครับตัวท้ายเลสเตอร์เป็นอีเวนท์ที่ ขยับขึ้นมาแล้วนะฮะ
Substitution for Leicester City. Coming off the pitch,
เลสเตอร์เปลี่ยน
number 10, James Maddison.
แมดิสันออกแล้วส่ง
Coming onto the pitch,
มาร์ค เอาไบรตันลงมา
number 11, Marc Albrighton.
น่าจะทัน ตามตำแหน่งแหละครับผม ดูว่าจะทำอะไรได้มากสักเท่าไหร่ในช่วงท้ายเกม จัสตินวางยาว ติดจอร์จินโญ่ แล้วคลองบอลเชลซี บัคลี่ เตอร์ลิงมีจอนโยเติม จอนโยไปเองแล้วดักเลยอามาเต้ไม่ต้องไปไหนแจกเหลือง กระชากไปแล้วอ่ะ ไม่มีลูกบอลเลยเมื่อกี้ เดนิเอลอามาเต้ เสียเหลี่ยมเลยครับเสียท่าอามาเต้ เชลซีจะได้ลุ้นใส่สกอร์เพิ่มอีกสักลูกหนึ่งครับก่อนจะ จบเกม ฟรีคิก น่าจะเล่นโดย เมสันเมาส์เลยครับผมอยู่คนเดียวที่ลูก30 หลามีลิสเจมอยู่ข้างๆหลอก เมสันเมาส์ยิงลูกนี้หวาดอ่านไว้แล้วนะครับผมก็เป่า จบเกมก็เป็นเชลซีที่เก็บ3แต้มไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับโหเป็นเกมที่ เชลซีทำไม่ดีเลยถึงว่า <laughs> ถึงจะไม่มีดวงแต่ว่ายังดีที่ เก็บ3แต้มไปได้ครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยกันจะได้เติบโตไวๆนะครับผม นะ ก็เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราก็ลาไปด้วยไฮไลท์ของคู่นี้นะครับแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ แมตช์หน้าครับ predict กันแมตช์หน้าแมตช์ แล้วแต่แหละผมก็เลือกมานะครับไว้เจอกันขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวมันทำกันสวยมาก